สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ เอส เค Auto Car นะครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งวันสำหรับวัน สำหรับหลายๆท่านนะ นะช่วงนี้ในหลายๆจังหวัดนะครับอย่างพื้นที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็แดดออก นะแดดออกเปรี้ยงๆเลย นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับสำหรับ ฝนฟ้าในช่วงนี้นะครับท่านใดที่เพิ่งผ่านวิกฤตการณ์และกำลังเก็บบ้านกันอยู่นะฮะก็เอาใจช่วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับพวกเราชาว เอส เค Auto Car แต่สำหรับในพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ในจังหวัดระยองนะครับพื้นที่ทางภาคอีสานนะฮะตอนบนตอนกลางตอนล่างแล้วก็จะค่อนข้างไปทางภาคเหนือก็ขอเป็นกำลังใจก็เอาใจช่วยนะครับพวกเราก็ได้ช่วยเหลือไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับ สำหรับ มูลนิธิต่างๆนะฮะก็ พวกเราคนไทยช่วยกันนะครับกับวันนี้เรามาพบกับรถยนต์มือสองคุณภาพอีกหนึ่งคันนะครับถ้าพูดกันเรียกได้ว่า บอดี้ ทรงดีพิมพ์นิยมนะฮะก็หนีไม่พ้นกับค่ายดังนะฮะ Toyota Vios วันนี้ผมก็มากับ Toyota Vios สีดำด้านหลังผมเนี่ยนะฮะปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็จัดอยู่ในกลุ่มของรถซิตี้คาร์ นะฮะไม่ใช่อีโคคาร์นะเป็นรถซีดานสี่ประตูรถสวยๆนะครับเรียกได้ว่าในสนนราคาผ่อน กำลังสบายๆนะฮะก็เรียกว่า ผมเคยจัดโปรไว้นะฮะโปรผ่อนแบบสบายนะครับในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็มีหลายๆสถาบันการเงินก็มีในช่วงของ โปรพิเศษขับฟรีสามเดือนก็มี นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวท่านเองด้วยนะครับส่วนทางผมเองนะฮะก็จัดไปเลยฟรีดาวน์นะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับ เรียกได้ว่าถ้าท่านใดสนใจก็มา เอกสารมาหรือบัตรประชาชนใบเดียวมาก่อนเลยก็ได้นะครับมาลองเช็คกันดูว่าเครดิตของท่านเป็นอย่างไรนะครับหรือสอบถามเข้ามาที่แอดมินเพจนะครับมีผมจอร์จแล้วก็คุณหมูหวานให้คำแนะนำในการเช่าซื้อนะครับกับรถยนต์มือสองคุณภาพดีๆกับพวกเราชาว เอส เค Auto Car นะครับหรือทักทายก่อนจะอื่นจะรู้จักกันได้อย่างไรหรือจะสอบถามกันเข้ามาก่อนนัดหมายเข้ามาก่อนก็เข้ามาที่ในเพจนะฮะพิมพ์ภาษาไทยเลยเข้าไปใน Facebook นะครับกดเพจของท่านแล้วก็พิมพ์คำว่ารถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car เป็นภาษาไทยเลยนะก็นัดหมายกันเข้ามาทักทายกันเข้ามามีความประสงค์อย่างไรหรือถ้าท่านชมรีวิวนี้แล้วนะฮะท่านสนใจนะครับจะจับจองเป็นเจ้าของก็จับจองกันมาก่อนได้เลยนะครับแล้วมาว่ากันในเรื่องของเอกสารท่านอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ หรือมากไปกว่านั้นก็อย่างที่บอกเช่นเดิมนะฮะอยากจะเข้ามาสัมผัสรถเป็นๆหรือมาทดลองขับ ก็ผมอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธจากเส้นเมนหลักของนิคมนะครับเข้ามาแปดร้อยเมตรสี่แยกไฟแดงเข้ามาแปดร้อยเมตรอยู่ขวามือหรือจะมาจากในตัวเมืองระยองนะผ่านชุมชนเกาะยาชานะฮะผ่านแยกเลี้ยวขวาจากแยกวัดตะกวนเข้ามานะฮะก็ผ่านตลาดลาวอยู่ขวามือนะฮะเข้าเลยตลาดลาวมาก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะอยู่ซ้ายมือนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำในการเช่าซื้อรถยนต์มือสองทุกชนิดและ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน กับรถยนต์มือสองด้วยนะครับให้ราคาดีจบง่ายจ่ายไวทุกที่ทั่วไทย <laughs> เอาแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมถึงรถยนต์มือสองนะเลือกคันที่ชอบเลือกคันที่ใช่เอาที่ท่านปล่อยไหวผ่อนไหวนะครับที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสองเป็นไง นะสโลแกนของผม จัดว่าแจ่มนะครับแต่ก็แจ่มจริงๆนะครับผมช่วยเหลือไปหลายท่านแล้วนะครับก็มีอยู่ที่ท่านเองนะมีความประสงค์อยากจะใช้รถประเภทไหนกลุ่มไหนอย่างไรยินดีให้คำแนะนำทุกการเช่าซื้อนะครับ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาชมรถกันก่อนที่ผมเอามานำเสนอกันวันนี้ก็คือเป็น Toyota นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะฮะ ซีดานสี่ประตูเกียร์ออโตเมติกปี สองพันสิบสอง จะว่า สองพันสิบสอง มันก็จะไปคาบเกี่ยวกับตัวใหม่นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะไปเปลี่ยนโฉมนะครับซึ่งรถรุ่นนี้นะครับเป็นเรียกว่าเนื้อดีพิมพ์นิยมนะฮะ ใช้ทนทานแล้วก็ใช้ในเรื่องของรถคันแรกนะครับอะไรหาง่ายประหยัดน้ำมันไปในทุกเส้นทางนะครับเรียกว่าได้ คุ้มจริงๆเรียกว่าผมจะขึ้นไว้เลยว่าคุ้มพิมพ์ดีนิยมเลยนะครับท่านใดที่สนใจจริงๆนะครับหรือมีโครงการอยากได้รถยนต์เอาไว้ใช้งานแนะนำนะฮะคันนี้นะครับในเรื่องของความคงทนในความประหยัดน้ำมันในช่วงนี้และที่สำคัญในช่วงนี้นะครับท่านใดได้ดูน้ำมันราคาน้ำมันกันไหมราคาน้ำมันเบนซินตอนนี้ถูกกว่าดีเซลด้วยซ้ำนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะสำหรับท่านใดที่ใช้รถยนต์เบนซิน นะครับอ่ะผมนอกเรื่องมาเยอะแล้ว เรามาว่ากันเลยนะครับสำหรับรถยนต์ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโตเมติกคันนี้นะผมจัดจำหน่ายกันในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกกันไว้ก่อนเลยว่าถ้าผ่อนแล้วคิดแสนละ สองพัน ก็ตกประมาณ ห้าพัน นิดๆ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะส่วนการเช่าซื้อเดี๋ยวเรามาว่ากันตอนท้ายมีอาชีพอะไรบ้างเตรียมอะไรอย่างไรเบื้องต้นนะครับแต่ตอนนี้มาชมรถก่อนขอวาร์ปก่อนขอวาร์ปสักครู่ นะครับ วับ นี่นะครับ เป็นรถยนต์ Vios หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะตัว E นะฮะ E Auto นะครับเรียกได้ว่าคันนี้ จะไม่เหมือนหลายๆคันนะครับที่ผมไปจัดทรงแต่เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยในสภาพนี้สภาพเดิมๆนะล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยก็ล้อแม็ก standard เดิมๆผมอยากคงสภาพเดิมไว้นะฮะสำหรับรถที่เอาไว้ใช้งานจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้สมบูรณ์แบบจริงๆเครื่องคาวเกียร์ผมกล้ารับประกันเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็จะให้ดูกุญแจรีโมทก่อนนะครับเป็นกุญแจรีโมท Immobilizer ตัวแท้ของ โรงงานโตโยต้าเลยนะครับซึ่งเป็นอ่า Immobilizer คืออะไร Immobilizer คือกุญแจป้องกันการโจรกรรม นะครับตัวนี้เป็นสีดำสวยๆนะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่นะครับเรียกว่าเดี๋ยวผมให้ชมรอบรถกันก่อนนะครับ เป็นตัว E E ก็คือเครื่องยนต์ VVTi หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อัตราสิ้นเปลืองนี่ ก็อยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรได้นะเป็นเกียร์ออโต้สำหรับท่านใดที่เอาไว้ใช้งานนะฮะทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองเป็นครั้งคราวนะครับเรียกได้ว่าให้ความมั่นใจกับการใช้งานได้สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับสำหรับท่านใดที่เคยใช้อยู่แล้วสำหรับ Toyota Vios เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังกันเลยสักครู่ นี่นะ เนื้อที่ภายในด้านหลังค่อนข้างกว้างมากนะครับ <coughs> สำหรับรถซิตี้คาร์คันหนึ่งนะฮะและโดยเฉพาะ Vios นะครับถ้าบอกว่า Toyota Vios หลายๆท่านก็บอกว่าเป็นรถตลาดที่ใช้งานได้จริงๆซื้อง่ายขายคล่องนะครับ นี่นะฮะแล้วก็พื้นเดิมๆนะไอ้สีขาวๆนั่นคือซีลยางจากโรงงานนะ ไม่ใช่ว่าเราไปทำนะครับอันนี้แพลตฟอร์มพื้นเดิมๆนะฮะ ผมให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ถึงบอกว่าท่านใดสนใจนะฮะหรือจะเข้ามาเยี่ยมชมทดลองขับก่อนก็ได้นะไม่ใช่ปัญหาอันนี้ให้ดูตะเข็บกันเลย นะฮะตะเข็บเดิมๆนะฮะ ตะเข็บเดิมๆเนียนๆไม่มีไม่ได้มีการ เคาะเคอะปะผุมาเด็ดขาดนะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะ นะครับฝากระโปรงท้ายเดิมๆเลยนะครับสีดำ สวยๆอย่างนี้ตัว E นะครับ เป็นตัว E ครับเครื่องยนต์ดีเบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี VVTi Automatic สี่ speed นะครับ Torque Converter นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ ให้ความหรูหราอลังการมากนะฮะสำหรับรถซิตี้คาร์คันหนึ่งแล้วก็แผงประตูก็เป็นสีน้ำตาลตัดสีเบจ นะกุญแจ บอกไปแล้วกุญแจรีโมท Immobilizer ครบถ้วนนะครับ มาดูด้านหน้านี่นะ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่า วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เกียร์ออโต้พวงมาลัย power ครบครันนะครับเบาะสีเบจ นะให้อารมณ์ การใช้งานที่ นอกเหนืออารมณ์เข้ารถครั้งแรกก็รู้สึกหรูหราแล้วนะครับส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับ Toyota Vios นะฮะ คำว่า Vios หลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะใช้งานได้หลากหลายนะครับและโดยเฉพาะท่านที่ทำงานต้องเดินทาง จากบ้านมาทำงานจากทำงานกลับบ้านและโดยเฉพาะสำหรับท่านใดที่เป็นพนักงานขาย เรียกว่าผมเห็นพนักงานขายหลายๆท่านรวมถึงพรรคพวกเพื่อนพ้องผมด้วยนะใช้ Vios กันเนี่ยค่อนข้างคุ้มกันจริงๆนะครับอ่ะมาดูที่แผงประตูนี่ก็เป็นกระจกไฟฟ้า นะครับเซ็นทรัลล็อกมาครบถ้วน แล้วก็มีในเรื่องของกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าอีกด้วยนะฮะตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูว่าดูดิว่า เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับมาแล้วเลขไมล์ขึ้นมาแล้ว นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง กิโลนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง กิโล เรียกว่าก็ไม่มากไม่ไม้นะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้วิทยุใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ครบหมดวิทยุ ซี ดี แอร์ สวยงาม นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เกียร์ automatic นะสี่ speed เป็นเกียร์ขั้นบันไดเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เรียกว่าคอนโซลภายในเลี่ยมๆนะฮะ เรียกว่า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครว่าแพงบ้างผมว่าไม่แพงนะแล้วผ่อนตกอยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะต่อเดือนนะ เรียกว่าเป็นรถคันแรกที่เรียกว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะหรือว่าเอาไว้ใช้งานในการ เดินทางและโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยเอาไว้ใช้งานรับคุณลูกคุณหลาน นะครับหรือพาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายไปหาหมอประจำเดือนก็ได้นะประจำไปหาโรงพยาบาล <laughs> โรคประจำเดือนหรือไปตรวจสุขภาพเงี้ยสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะหลายๆท่านที่เขาซื้อรถไปก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะ นี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญถ้าเครดิตท่านดีๆมาเช็คกันแล้วเนี่ย ฟรีดาวไปได้เลยนะแล้วก็ยังแถมขับฟรีอีก สามเดือนเก้าสิบวันด้วยนะ แต่แคมเปญขับฟรีสามเดือนหรือเก้าสิบวันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะหมดภายในเดือนนี้หรือไม่นะ ต้องรีบกันนะมีเวลาแค่วันสองวันนี้เองนะครับ ท่านใดพร้อมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย นะอย่าช้าผมบอกได้เลยที่นี่มาไวไปไวมากนะครับนี่นะให้ดูทรงกันก่อนนะครับ Toyota หนึ่งจุดห้า E Vios ซีดาน สี่ ประตูนะครับเกียร์ออโตเมติกปี สองพันสิบสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในเรื่องของการเช่าซื้อจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวสักครู่ <laughs> ผมลืมไปข้อ เดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์กัน นะว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เป็นอย่างไร นะครับ มา เปิดฝาโปร่งก่อน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ จากอันเดิมก่อนเลยฝากระโปรงเดิมนะครับ โลโก้เดิมไม่มีการทำสีนะครับฝากระโปรงเดิม น็อตเดิม ไม่ได้แกะไม่ได้แคะไม่ได้เกาอะไรทั้งนั้นนะฮะ ตะเข็บเดิมต่างๆของเดิมหมดนะครับ ซุ้มล้อเดิมนะ ซุ้มเดิมๆนะครับ คานหน้าเดิม คานหน้าฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ นี่นะซุ้มล้อเดิมเลย นะครับให้ดูกันอย่างจะๆนะซุ้มเดิม นะ เครื่องยนต์สี่สูบนะ วี วี ที ไอ นะครับ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ที่ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับมาเรียกว่า ระบบ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทั้งก่อนและหลังการเกิดอุบัติเหตุมาครบถ้วนนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี วี ที ไอ Toyota เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะฮะ เรียกว่าจัดได้ว่างาม งาม บอกกันอย่างนี้เลยนะ จุใจ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลยในการเช่าซื้ออ่า นะครับ ว่าจะเช่าซื้อกันอย่างไรบ้าง นะครับ นะ เดี๋ยวผมปิดฝาโปร่งแป๊บ นะ สำหรับท่านใดนะครับที่ตามหากันอยู่อยากได้รถ ซิตี้คาร์ไว้ใช้สักคันนะฮะผมขอแนะนำเลยนะฮะกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโตเมติกนะครับใช้งานสะดวกสบายนะฮะ สนนราคาที่ผมจัดจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะผ่อนได้ สนนราคาแล้วตกประมาณการนะกับสถาบันการเงินที่ผมคิดแสนละ สองพัน ก็ตกประมาณ ห้า ห้าพัน นิดๆนะครับรวมภาษีรวมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆนะครับซึ่งซึ่งท่านใดที่ มีรถคันแรกเหมาะสำหรับรถคันแรกหรือไว้รถคันที่สองไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน บ้างบางส่วนแล้วก็ออกต่างจังหวัดบ้างบางส่วนโดยเฉพาะครอบครัวใหม่ก็น่าสนใจนะใน เช็คเครดิตกันมาก่อนผมให้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับง่ายๆคุยกันง่ายๆเข้ามาคุยกันนะครับหรือทักเข้ามาย้ำอีกสักรอบนะฮะรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะเข้ามาเข้ามาในเพจนะครับ ทักทายกันเข้ามามีผมจอร์จเป็นแอดมินเพจแล้วก็คุณหมูหวานให้คำแนะนำในการเช่าซื้อทุกสาขาอาชีพนะครับหรือท่านอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมในรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะในช่อง YouTube Channel เอ็ม เอ ซี ระยองนะฮะว่ามีหลายหลากรูปแบบนะรถหลายหลากรูปแบบที่ให้ท่านเลือกแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของการเตรียมตัวอย่างไรในการเช่าซื้อ นะมีเอกสารอะไรบ้าง แต่ณตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้สำหรับสาขาอาชีพที่ว่าทุกสาขาอาชีพเริ่มจากนะท่านที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับสลิปเงินสลิป เงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะฮะอายุงานสักประมาณหกเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนขอเตรียมกันไว้เลย นะครับหรือท่านใดที่ ค้าขาย นะฮะก็ทะเบียนการค้าการเสียภาษีเหล้าบุหรี่ต่างๆนะฮะก็เอามาสำแดงดูนะครับแล้วก็ statement เช่นเดียวกันรวมไปถึงท่านใดที่ค้าขายตามตลาดนัดนะครับมีหับ มีแผงผักแผงผลไม้ ไก่ย่างหมูย่างไก่ปิ้งอาหาร แกง นะขายข้าวแกง ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าท่านทักเข้ามานะเราจะทำอย่างไรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเอกสารอย่างไรเรายินดีให้คำแนะนำไม่คิดสตังค์นะครับ และรวมไปถึงท่านที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจคุณครูอนามัยไฟฟ้าประปาต่างๆนะครับมีบัตรข้าราชการนะหรือแม้กระทั่งอบตอบจอะไรต่างๆนะมีบัตรข้าราชการแล้วก็หนังสือรับรองรายได้จากหน่วยงานของท่าน statement นะเอามานะครับยังยังไม่หมดนะสำหรับท่านใดที่ทำเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้มีเกษตรกรแบบใหม่ในเรื่องของ เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้ง นะเพื่อเอาไว้จำหน่ายนะมีใบอนุญาตประมงมาก็ใช้ใช้ได้นะครับขอเพียงท่านไปขอใบอนุญาตประมงมานะก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะเอามาสำแดงได้ แล้วก็ท่านที่เป็น ชาวไร่ชาวสวน นะครับสมุด ขึ้นทะเบียนเกษตรกร รวมไปถึงท่านที่เป็น ลูกน้องเขาลูกน้องอยู่ในสวนในไร่ ขอให้นายจ้างของท่านเซ็นรับรองรายได้ของท่านมาเท่านี้ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ได้แล้วนะครับ ติดปัญหาอย่างไรนอกเหนือจากนี้อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วก็สามารถ inbox นะครับเข้ามาสอบถามกันได้และที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน เอส เค Auto Car นะครับเพื่อหารถดีๆสวยๆเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของกัน นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะซีดานสี่ประตูคันนี้นะครับปี สองพันสิบสอง ในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังยังไม่หมดแค่นี้นะครับสำหรับเดี๋ยวรีวิวหน้าผมจะนำรถกระบะนะครับเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกมีหลายๆท่านที่ถามมาไม่ว่าจะเป็น สองสามค่ายยักษ์ใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu นะครับรวมไปถึง Nissan Mitsu Ford และช่วงนี้ Ford กำลังมาแรงนะฮะ Next Gen ก็มีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แต่ว่าขอเป็น คันๆไปนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รถเข้ามามากมายเหลือเกิน อย่างที่บอกนะฮะท่านสามารถที่จะเข้ามาเลือกรถที่ชอบ รถที่ใช่นะครับ และที่ท่านผ่อนไหวได้เลยนะครับ ติดขัดประการใดในเรื่องของสัญญาเรายินดีให้คำแนะนำนะครับ ก่อนลาจากกันช่วงนี้นะครับฝนก็ยังไม่ได้หายไปนะ ยังมีเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่ง พายุยังไม่ได้เข้ามาครบนะ ถึงวันนี้จะในโซนพื้นที่ของผมยังฟ้าแจ้งอยู่นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพ ดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีนะฮะวางแผนกันให้ดีเดินทางไปไหนวางแผนการเดินทางให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว เอส เค Auto Car แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย